สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast อย่าเพิ่งตายใจ จตุพร-นิติธร กระตุกหารหนึ่งร้อย ระวังแผนสองของสามป เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพจ เฟซบุ๊ก จตุพร พรหมพันธุ์ ของนายจตุพร พรหมพันธุ์ ประธานนปช.โพสต์ข้อความระบุว่า จตุพร-นิติธร ชี้อย่าเพิ่งตายใจได้เลือกตั้งบัตรสองใบหารหนึ่งร้อย ประเมินสิ่งผิดปกติทางการเมืองระบุศาลรัฐธรรมนูญปรับครม.ปปช.ชี้มูล เป็นแพ็กเกจทั้งดีร้ายในวันเดียวกัน เชื่อสามป.คนกุมอำนาจ กำหนดเกมการเมืองจ่อแผนสองและสามกระซวกซ้ำอีก หวังล้างบางนักเลือกตั้ง ฮุบประโยชน์กาบัตรสองใบ มุ่งเป้ายึดเสียงแลนด์สไลด์ของเพื่อไทย เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจตุพร พรหมพันธุ์และนายนิติธรล้ำเหลือ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ประเทศไทยต้องมาก่อน โดยอรุโนไทยศรีบุตร ดำเนินรายการ ระบุถึงผลวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ กรณีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พรปว่าด้วยการเลือกตั้งไม่ขัดรัฐธรรมนูญว่า เป็นความใจดีของผู้คุมเกม กำหนดกติกาการเมือง หากชะล่าใจจะตกเป็นเหยื่อการเมือง ในแผนสองและสามซึ่งจะตามมาในระยะอันใกล้ ก่อนตัดสินใจยุบสภาหรือเลือกตั้งใหม่ ทั้งนี้ผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ มีผลวินิจฉัยสองข้อกล่าวหาคือ มีมติเอกฉันท์ชี้ว่า พรปเลือกตั้งตาขึ้นมาโดยชอบ รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง และมีมติเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง เสียงระบุว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบสาม และ เก้าสิบสี่ ดังนั้นการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะส่งผลให้การเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะมีขึ้นในอนาคต ต้องใช้กติกาลงคะแนนเสียงด้วยบัตรเลือกตั้งสองใบ คือบัตรเลือกตั้งสสเขต สี่ร้อย เขต และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน หารด้วย หนึ่งร้อย เพื่อคำนวณสสพึงมีของแต่ละพรรคในระบบบัญชีรายชื่อ โดยกติกาเช่นนี้ พรรคไทยรักไทยได้รับเลือกอย่างถล่มทลายมาแล้ว เมื่อครั้งเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งการเลือกตั้งครั้งใหม่ในอนาคตคาดกันว่า พรรคเพื่อไทยในสายอำนาจของทักษิณชินวัตร จะได้เปรียบในสนามเลือกตั้ง ถึงขั้นประกาศแลนด์สไลด์ได้รับเลือกเข้าสภาไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียง นายนิติธรกล่าวว่าหลังจากศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดแล้ว ขั้นตอนจากนี้ศาลจะส่งคำวินิจฉัยให้ประธานสภารับทราบ แล้วถูกส่งต่อมาถึงครม.ถ้าไม่มีผู้ร้องใหม่เพิ่มอีก ก็เข้าสู่กระบวนการนำขึ้นทูลเกล้าและรอประกาศใช้กฎหมายเป็นทางการ อย่างไรก็ตามจากนี้สิ่งที่ต้องจับตาคือการปรับครม.อีกครั้งหรือไม่ หรือมีการยุบพรรคหรือไม่ เพราะเมื่อเอากติกาเลือกตั้งเป็นตัวตั้งแล้ว เท่ากับทำให้พรรคการเมืองกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง จึงเห็นปรากฏการณ์เคลื่อนย้ายบุคคลออกพรรคเข้าพรรคมาตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนพรรคเล็กมีแนวโน้มปรับตัวและขยับตัวมากขึ้น ยิ่งพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติรวมถึงพรรคใหม่ต้องปรับตัวให้มากขึ้นด้วย เนื่องจากกลไกกติกานี้จะถูกบีบให้ก้าวเดินทางการเมืองและการเลือกตั้งพอมั่นใจว่าสิ่งที่จะเห็นอีกครั้งคือการปรับครม.อีกครั้งหนึ่ง พร้อมทั้งในวันเดียวกันนี้ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.กำลังพิจารณาการทุจริตของนักการเมือง ในเรื่องการขายมันสำปะหลังเส้นและข้าว จี ทู จี ซึ่งต้องติดตามผลการชี้มูลความผิดจะพัวพันกับนักการเมืองคนใด พรรคใด และอยู่ฝ่ายไหน ซึ่งจะส่องถึงแนวโน้มสถานการณ์การเมืองข้างหน้าได้อย่างน่าสนใจ โดยหลักๆการชี้มูลของปปช.จะเป็นการตัดกำลังหรือเสริมกำลัง เพื่ออ้างเอาผลประโยชน์ประชาชนแล้วยังเป็นการสร้างความชอบธรรม โปรโมทผลงานรัฐบาล จากนั้นจะมีโครงการประชารัฐให้ประชาชนอีกอย่างน้อยสามโครงการ และพื้นที่สื่อจะถูกยึดครองด้วยการเคลื่อนไหวของรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ และไม่มีช่องว่างให้พรรคอื่นสื่อสาร นายนิติธรกล่าวว่าการที่ออกมาแบบนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ทำอะไรไม่ได้แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามุ่งมั่นจะทำให้ได้จึงให้ประชาชนตัดสินเลือกเอาระหว่างพลเอกประยุทธ์กับทักษิณ ยิ่งการปรับครม.ล่าสุดสามตำแหน่งนายธนกรวังบุญคงชนะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายสุนทรปานแสงทองกลุ่มการเมืองปากน้ำพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และให้นายนฤทธิ์ขำนุรักษ์สสประชาธิปัตย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่ที่สำคัญคือการให้นายธนกรเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกสะท้อนถึงเป้าหมายในการคุมพื้นที่สื่อมากขึ้น โอกาสที่เพื่อไทยจะแลนด์สไลด์ได้หรือไม่ผมเชื่อว่าไม่มีโอกาส เพราะภายใต้การกำหนดเกมของสามปอแม้จะปล่อยให้ใช้บัตรสองใบก็ตาม นอกจากนี้จะมีการล็อกคอธุรกิจสีเทามากขึ้น ทั้งธุรกิจน้ำมันเถื่อนพัวพันกลุ่มจีน อีกทั้งเจ้าหน้าที่รัฐจะถูกลากโยงให้เสียชื่อในกรณีบ่อน ยาเสพติดและการท่องเที่ยว ดังนั้นขณะนี้ คนคุมเกมต้องการให้เกิดความสับสน ยังไม่ให้เกิดการตัดสินใจเพียงแค่ให้รับรู้ว่าดีหรือไม่ดี ต้องการให้ความมัวหมองเปื้อเปื้อนนักการเมืองกันไปหมดเท่านั้น นายจตุพรเชื่อเช่นกันว่า แม้ยกแรกผ่านพรปเลือกตั้งแล้วก็ตาม แต่เกมการเมืองยังไม่จบสิ้น ตนประเมินว่าจะมีข่าวร้าย ในวันนี้จากการประชุมของปปช.ช่วงบ่าย สามสิบ พฤศจิกายน แม้จะบอกข่าวดีในเรื่องศาลวินิจฉัยกับปรับครม.แต่การประชุมของปปช.จะมีผลข่าวใหญ่หรือข่าวร้ายออกมาในท่ามกลางเสียงดีใจได้บัตรเลือกตั้งสองใบ นอกจากนี้สิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปการปรับครม.ให้นายธนกรมาเป็นรัฐมนตรีจะมีผลกับความสัมพันธ์สื่ออย่างมีนัยยะ ดังนั้นการโฆษณาชวนเชื่อจากนี้ไปจะเป็นระบบมากขึ้น ยิ่งการวินิจฉัยของปปช.จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อีกทางจากนี้จะมีการกดดันนักการเมืองแรงขึ้น เวลาครบวาระเหลืออีกสามเดือนเศษ โดยคาดการยุบสภาจะเกิดขึ้นก่อนครบกำหนดหนึ่งวัน และจากนี้ไปจะเห็นการออกแบบรวมกลุ่มนักการเมืองของฝ่ายอำนาจสามป.เมื่อเขาประยุทธ์และสามป.ตัดสินใจเดินหน้าสี่ร้อยเขตหนึ่งร้อยหารแสดงว่าคิดแผนสองเอาไว้แล้ว จึงควรติดตามเนื่องจากไม่บังเอิญที่สามเรื่องสำคัญคือปปช.ประชุมศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและปรับครม.จะมาอยู่ในวันเดียวกันได้ นอกจากจะมีแผนสองเตรียมไว้โดยมุ่งหวังให้ปปช.ตีแผ่ผลชี้มูลทั้งเรื่องมันสำปะหลังขายข้าว จี ทู จี และอาจมีแผลสามลากไปถึงยุบพรรคในอนาคตด้วย นายจตุพรประเมิน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ